สวัสดีค่ะ Pook to Go วันนี้เรามาทำงานกันต่อค่ะ ได้ซื้อฟางในราคาถูกนะคะ ก้อนละ ยี่สิบ บาท ก็ต้องมาขนกันเองแล้วค่ะ รอบนี้ ก่อนจะขนฟางเสร็จนะคะ เหลือไปเห็นต้นมะยมชิด อืม ต้องขออนุญาตเจ้าของฟางนะคะ ว่าขอมะยมชิดหน่อย มีไม้ โอ้ไม่ใช่สิ มีบันไดไว้ด้วยนะคะ ปีนขึ้นไปดีกว่าค่ะ เก็บก่อนเลย ขอเก็บมะยมชิดแป๊บนึงนะคะ พอได้มะยมชิดแล้ว ค่อยกลับมาขนฟางกันต่อเลยค่ะ กลัวเหมือนกันนะคะเนี่ย สูงเหมือนกัน มองลงไปแล้ววิวๆเลย แต่ด้วยความที่หน้ามะยมชิดน่ากิน เก็บก่อนละกัน ใครได้มะยมชิดแล้วก็มาขนฟางกันต่อเลยค่ะ ขนฟางเสร็จแล้วก็กลับบ้านนะคะ เดี๋ยวต้องเก็บฟางเข้าที่โรงฟางค่ะ ขอบคุณนะคะ จบงานวันนี้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ